ลุงป้านาอาทุกท่านครับผม พาพี่น้องมาชม งวดวันที่สิบหก ที่ผ่านมาเนาะครับผมสองหางหกเจ็ดกับหกแปดครับพี่น้อง ก็ดีใจนะทุกท่านที่ได้โชคได้มัน ได้ดอกไม้แดงหรือว่าได้เงินได้ทองเนาะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับผม งวดนี้ครับ ได้มาหอดมาถึงปู่สี่สิบแล้วได้ครับผม นิมนต์ปู่บอกสู่ฟังหนะครับงวด วันที่หนึ่งเมษายนครับผม
อันนี้ของ วันที่สิบหก
ครับ ครับ
เลขล่างบ่เขาเลขล่างเน้นหกสี่ มันมันเน้น หลักสิบหลักสิบ หกบนหกล่างนะ
ครับ
มันเลยเลขล่างดูแต่ว่าเลข เพราะว่าหกเนี่ยมันมัน มันดึงขึ้นบนเนาะ
ครับ
มันมานำกัน
ครับ ก็ถือว่าตรงครับผม
เขาก็เอาเลข
ครับตรง
เลขล่าง
ครับ
เลขเลขล่างไปก่อน
สลับกับเลขล่างครับพี่น้อง
เลขล่างสถิติเดินได้ดี
ครับ
เลขล่างสถิติ อยู่ที่ สามสิบเก้างวดรวด
ครับ
ตรงๆนะเอาตรงๆไม่ต้องกลับ งวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบ
งวดที่สี่สิบครับผมสามสิบเก้างวดแล้วบ่พลาดครับพี่น้อง อ่าปูอันสี่ห้ากับหกเจ็ดนี่คือมีสี่ตัวครับมองนี้เว่าสู้ฟังหน่อยครับผมนิมนต์ครับ
อันนี้โครงสร้างของมันมันจะไม่ได้เฮ็ดหลายใบ
ครับ
อันอันนั้นคือโครงสร้างของของมัน ตัวนี้
เป็นโครงสร้างครับผมเป็นสูตรเนาะ
เนี่ยมันมันเป็นเลข เลขวิเคราะห์เลขคำนวณนะ
ครับ
ตัวนี้นี่ อยู่ที่เป็นงวดที่ มันสี่ตัวมาตัวหนึ่งนะงวดที่สี่สิบสาม
ครับงวดที่สี่สิบสาม
ตัวตัวนี้ ไม่ปักหลักนะมาหลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้
ครับ
ที่แน่ๆมาตัวหนึ่งนี่นะ ตัวนี้ให้กัน เป็นเลขวิ่งสามตัวล่าง
วิ่งสามตัวล่างครับผมสายวิ่งครับผม
งานมาสิบมาหน่วยก็ได้สายวิ่ง งวดที่สี่สิบ
งวดที่สี่สิบ
ตัวนี้งวดที่สี่สิบสาม
มีแปดมีเก้ามีศูนย์
เฉลี่ยแล้ว
ครับ
สองสูตรมามาประกบกัน สามสี่สิบสองสิบสองคูณพร้อมตัวกลับเป็นยี่สิบสี่ตัวล่างเห็นไหม นั่นละ เขาเลยเอาหลักหน่วยมันเนี่ยหลักหน่วยมัน ศูนย์กับหนึ่งมาตัว หลักหน่วยก็ได้เลยหลุดคือกันปีหกสี่หกห้ายังไม่หลุด ศูนย์กับหนึ่งมาตัวหน่วยล่าง นี่บ่โครงสร้างเนี่ยบ่มีบ่มีหนึ่งเงินมา
ครับ
นั่นละ เขาเลยหลุด เขาเลยว่างหลักหน่วย หน่วยศูนย์ตัวเดียว
ครับ
เน้นศูนย์ตัวเดียว
เน้นศูนย์ตัวเดียวครับ
งวด งวดที่สี่สิบ
งวดที่สี่สิบ
ถ้าเราว่ามักซุ่มสี่ตัวเขาก็จับกับตัวนี้
ครับ
เราจะจับนี่ เพราะว่าสามตัวนี้มาตัวหนึ่ง สี่ตัวนี้มาตัวหนึ่ง
ครับ
มันนี่ เขาเน้นตา ศูนย์มาหน่วยล่างตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับ
นะ มันเมื่อศูนย์ศูนย์ตัวเดียว มันออกมาที่ไหนได้ว่าบ่ได้ บ่ทำกันตัวนี้ มันจะออกมาใส่ตัวนี้ มันได้เป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวนี้
ครับ ครับผม
หลักหน่วยก็เดินได้ดี ศูนย์กับหนึ่งมาตัวหลักหน่วยอันนี้เป็นเลขวิ่ง นี่นะ แล้วมันเดินต่อจะเป็นงวดที่สี่สิบ ล่างอย่างเดียว
ครับ
ไม่บนไม่กลับ
คือ สามสิบเก้างวดที่ผ่านมาต่อเนื่องมันบอกปู่
แม่นแม่นตอนนี้
ต่อเนื่องเลยครับผม
เขาจะตามสถิติมันนะ
งวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบพี่น้อง ขอให้เป็นต่อเนื่อง
มาในเฮาเฮาเฮาตัวนี้เนี่ยเฮาไม่ได้เอาสูตรเก่ามาดิ
ครับ
เฮาเฮาเปลี่ยนสูตรเอาแบบยาวๆเอาแบบสูตรยาวๆนี่นี่นี่ว่าก่อนนี่งวดที่มันได้ตัวนี้
ครับ
มันจะได้มีโครงสร้างของมัน โครงสร้างมันเขาดีอยู่เห็นป่ะ
ครับ
ที่เขาปล่อยเขาปล่อยศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่กับหกสี่เห็นป่ะ
ครับ
เขาบ่เอาสามศูนย์ศูนย์สามเห็นป่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามเขาบ่เอา สี่หกเขาบ่เอานี่หกแปดแปดหกเขาบ่เอาเห็นป่ะ เขามาเขามาเรียกไปแค่สี่คู่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่แล้วก็หกสี่ พวกศูนย์สามอันนี้เขาศูนย์สามสี่หกหนึ่งหกแปดแปดหกเขาบ่เอานะ มันเป็ดตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าโครงสร้างมันเขาอยู่เขาจับดึงออกมาบ่ถือ
ครับ
มันเลยหลุดไป ก็เน้นตัวเดียว มามาตัวนี้ตัวสถิติมันก็ดีเด้
ครับ
เขาบ่อยากให้มันหลายตัว
ครับ
แต่ถ้าเอาเบิร์ดมันจะเป็นเจ็ดตัวมันว่า เจ็ดตัวล่าง เขาเลยดึงออกมาแค่สี่คู่นี่ตัวนี้เขาบ่เอาแต่ว่ามันบ่ได้ตัดเด้เราเขาบ่เอาเขาเรียก เรียกให้มันหน่อย
ครับ
หน่อยที่สุด ส่วนบนเขาก็ได้หาตัวนี้ ตัวบนตัวนี้ สูตรบนมันจะเป็นงวดที่สามสิบห้า
ครับ
งวด งวดก่อน หลักสิบนี่สามสิบ งวดที่สามสิบห้าหลักหน่วยงวดที่สี่สิบสอง คัน งวดงวดงวดต่อไปนี้อันนี้เป็นงวดที่สี่สิบสาม
ครับ
อันนี้เป็นงวดที่สามสิบหก
ครับ ปูจำแม่นนะครับเนาะ สุดยอดครับผม
เขาให้ตามสถิตินั่นนะ
ครับผม อ่าสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นี่โค้งสุดท้ายนี่สิมีคัดออกอีกบ่ปู
นี่ก็ยังสิ มันมันเป็นมันเป็นงวดที่สี่
ครับ
งวดที่สี่สิบเอ็ดเป็นมานี่เป็นมา เป็นข้อสามเขามาเดือนหกนะเขาเรียกหกสี่ตัวเดียว งวดที่สี่สิบ มันเขาเลยว่างตัวนี้ไว้ก่อน ได้เอาสูตรที่มันเดิน ดีๆจังนั้นมาใส่เพื่อตัวนี้
ครับ
เอาเขาเอาล่างไปก่อน
ครับผม
ล่างงวดที่สี่สิบ
งวดที่สี่สิบงวดค่าอยู่นี่พี่น้องวันที่หนึ่งเมษายนครับผมโค้งสุดท้ายนี่
เป็นบน
ผมคิดว่าปูต้องคัดออกอีกแม่นบ่ครับ คิดว่า
ก็เขาก็เบิ่งไปแล้วกัน
เมืองไปสักก่อนเนาะครับเนาะ
แล้วที่แน่ๆ มันเขาต่อเนื่องแล้วล่ะ
ครับผม
สามสิบเก้างวดเขาต่อเนื่องมา อันนี้ล่างไม่กลับ นี่ตรงๆ กันพูดได้จะกลับก็แล้วแต่ใครเอาแต่ว่าที่ในในสูตรมันท่านออกตัวกลับ
ผู้มักสายวิ่งนี่คือแปดกับเก้ากับศูนย์ครับผมพี่น้อง
เน้นที่ศูนย์หลักหน่วย
เน้นที่ศูนย์ครับ
ออกตัวเน้นดีดี
ครับผม
<laughs> มันออกตัวเน้นเนี่ย
เน้นที่ศูนย์ครับผมออกดีครับผม
เน้นที่ศูนย์ ก็ยังงวดมันก็มีเจ็ดเนาะงวดห้าเจ็ด
ครับ
เจ็ดงวดงวดงวดศูนย์เจ็ดนั่นเจ็ดมันหน่วย มันก็ออกศูนย์เจ็ดเด้
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาว่าหกมาหลักสิบ ล่างบน วันนี้ล่างพันบัตตอบมันมาล่างหลุด เขาเขาเด่นตัวเดียวนะแต่ว่าในโครงสร้างมันถือถือตลอดเด้ มันได้เขาตะบนปกติมันต้องเขาทั้งบนทั้งล่างใช่ไหม
ครับ
เด็กเด่นมัน เมื่อก่อนมันเด่นเป็นหลักสิบวันนี้เด่นเป็น ตัวเด่นมันเป็นหลักหน่วย
ครับ
เขาเอามาเทียบส้นนี่นะ
ครับ
วิเคราะห์ออกมาแล้วมันได้แต่จังสี่ เอางวดนี้สิปล่อยสูตร เดือดเงี้ยวๆเลยกัน
ครับผม
<laughs> เขาเขาเขาไปแต่สูตรปานกลางนะ เขาขับแต่ปานกลาง คือคือบ่บ่น้อยเกินไปบ่หลายเกินไปจังซี่นะวันนี้เลยเอาตัวยาวมัน <coughs> คนนั้นมันเริ่มมาตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งแปดแปดคุณนะคุณเริ่มมาตั้งแต่ปีหกสาม มันท่านหลุดเลย นี่ละ นั้นเป็นเรื่องบุญนะ
ครับผม
นี่ก็จะได้
ครับผม
จะตุกใจ
ครับผม ศรัทธาสายบุญก็มาเรื่อยๆเนาะผู้ต้องหันก็มาจากกรุงเทพพุ่น
เรื่อยๆ
ส่วนนั่น เบอร์ธนาคารหรือว่าอันนี้ผู้ จากอยู่ทางไกลหรือว่าต่างประเทศบ่เทื่อเพิ่นถูกนำนี่เพิ่นสิได้จั่งใดเนาะปู่จั่งสิสะดวกเนาะ ผมเห็นเขาเจ้าโชว์
เนาะ
เลขธนาคารหรือว่าอิหยัง นำได้บ่จักหน่อยจั่งซี้นะผู้เขาเจ้าได้โชคก็สิได้โอนเข้า
มันมันก็ขึ้นอยู่นำแอดมินเนาะ
ครับผม
อันแอดมินลงให้ก็
ครับ
เขาเจ้าก็ได้เห็น
ครับ
อันนี้ก็มิตรพหัสลงให้
ครับผม อ๋อนี่คือเอา ให้ YouTube นี่ลง ลงให้เนาะครับ
อืม
ครับผม
มันก็จะบ่ลงก็บ่ได้ลง
ครับ
เขาก็ตาม
เดี๋ยวผมก็สิได้ขอเลขบัญชีปูไว้อยู่สั่นครับผม
ก็ตามนี่
กับเบอร์โทรคู่กันไว้ก็คือบัดเทื่อท่านใดที่อยาก โอนเงินหรือว่าอยากร่วมบุญสร้าง กุฏิศาลาหรือว่า อยากทำบุญกับปู่ก็สิได้ง่ายขึ้น ครับผมมันสิได้สะดวกเนาะ ครับ
นั่นถือว่าถือก็สามารถทำบุญนำเพิ่นได้
ครับ ครับผมมันมันมันถูกบ่ถูกก็สามารถทำบุญได้ครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับ ท่านใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากร่วม สร้างหรือว่าทำบุญกับปู่ก็ตามที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้านี่ครับผมง่ายๆผู้อยู่ทางไกลเมืองนอกเนาะ ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดครับผมบ่สะดวกเดินทางมา
เรื่องทำบุญลงทานเพิ่นบ่ได้
ครับผม ก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง ครับ เอาผู้ที่สะดวกเด้อพี่น้องเด้อครับผมบ่ได้รบกวนว่าผู้ลำบากต้องไปขายงัวขายควายมาบ่ได้ครับเอาผู้ที่สะดวกที่สุดครับผม
เอาตามกำลังมี
ผู้ ครับเอาตามศรัทธาหรือว่ากำลังมีครับผม เนาะพี่น้อง
ทางก็มีส่วนนี้
ครับผม
ครับ
ครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ส่วนส่วนบนเขาก็คนละเลาะโค้งสุดท้าย
ครับ
ครับ
หลังจาก หมายเลขธนาคารก็เปิดออกมาก็เห็นตัวเลขเลยพี่น้องนั่นครับ บ่มีหลายตัวดอกครับพี่น้องสายวิ่งกับมีแปดมีเก้ามีศูนย์ ปูชี้ชัดว่าศูนย์ครับผมศูนย์เป็นหลักหน่วย ก็เลยเอามา เป็นตัวตั้งขึ้นมาเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ครับผม ทุกท่านโชคดี ได้เงินได้ทองมาทำบุญร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม